อะไรคือหลุมพรางที่ทำให้คนเงินไม่พอใช้ตลอดเวลา แม้ว่าจะทำกำไรกันได้เยอะ 5 ล้าน 10 ล้าน แต่สุดท้ายแล้วติดลมอยู่เหมือนเดิม สวัสดีครับ ผมโค้ชลัคนะครับ จากเพจนักลงทุนคริปโตและ YouTube Goodluck investnow กลับมากันในปี 2568 นะครับ กับธีมที่เราจะพูดถึงเรื่องความมั่งคั่ง การลงทุนและ Cryptocurrency กันมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ผมยังเทรดอยู่ ผมยังลงทุนอยู่ แต่เราอยากขยายเนื้อหาเพิ่มเติมเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเติบโตในการลงทุนได้มากขึ้น และทำให้ชีวิตของคุณพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ดังนั้นเราไม่ให้เสียนาฬิกา เอ้ย <laughs> เราไม่ให้เสียเวลากันนะครับ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า กับหัวข้อวันนี้ครับ คืออะไรคือหลุมพรางที่ทำให้คนเงินไม่พอใช้ตลอดเวลา แม้ว่าจะทำกำไรกันได้เยอะ ทำกำไรกันได้ 5 ล้าน 10 ล้าน แต่สุดท้ายแล้วติดลมอยู่เหมือนเดิม กับ 3 หลุมพรางที่จะทำให้คนเราไม่รวยกันสักที จากข้อมูลอ้างอิงนะครับ ศูนย์วิจัยของ SCB นะครับ มีบอกไว้ว่าเรากลุ่มคน Gen Y นะครับ หรือกลุ่มคนทำงานที่อายุประมาณ 25 ขึ้นไปตรงนี้นะครับ เกินกว่า 50% เป็นหนี้บัตรเครดิต แล้วก็เป็นหนี้ที่เป็นกู้ยืมนอกระบบแบบนี้กันเยอะแยะไปหมดเลย ที่น่าตกใจคือคนเหล่านี้ครับยิ่งเงินเดือนสูงครับหรือรายได้สูงขึ้นก็ไม่ได้ทำให้เขามีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น แต่จะกลายเป็นหนี้เยอะกว่าเดิมอีก ทีนี้หลุมพรางที่เกิดขึ้นกับคนลงทุนเหล่านี้คนชั้นกลางหรือคน Gen Y เหล่านี้มันคืออะไรผมหลังจากที่ผมไปให้คำปรึกษากับนักเรียนกว่าหลายร้อยหลายพันคนแล้ว สิ่งที่ผมเจอเหมือนกัน 3 อย่างเลยนะครับ แล้วต้องมาแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้ อย่างที่ 1 ครับ ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า lifestyle inflation หรือว่าใช้ชีวิตเกินกว่าเงินที่เขาหาได้ มันเป็นยังไง ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ ผมไปคุยกับน้องคนหนึ่งครับ คนนี้เขามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังบอกว่า พี่ครับผมก็มีรายได้เพิ่มขึ้นขนาดเนี้ย แต่ทำไมผมรู้สึกว่าผมเป็นหนี้มากกว่าเดิม ผมไม่รวยขึ้นเลย ผมยังมีภาระแบบเดิมตลอดเวลาเลย ผมทำไงดีครับพี่ น้องคนนี้ครับ ตอนเริ่มทำงานเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ ก็เงินเดือนอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นแบบนี้ แล้วเงินเดือนก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนประมาณแบบเกือบแสนแล้ว แต่ภาระการใช้จ่ายของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วยเลย ด้วยประสบการณ์ที่ผมเคยเจอครับ เจอคนแบบนี้เยอะมาก หวังว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนหนึ่งคนนั้นนะครับ สิ่งแรกเลยที่เกิดขึ้นครับ เป็นจุดบอดแรกเลยคือใช้ชีวิตเกินกว่าสัดส่วนของเงินที่มาหามาได้ เอาเป็นภาษามนุษย์นะครับ คือ ง่ายๆ คือเขาเพิ่มรายจ่ายเร็วกว่ารายได้ที่เขามี แน่นอนครับทุกคนเรามีเงินเดือนใช่ไหมครับ แล้วเราได้รายได้ขึ้นมา ปีนึงอาจจะ 3% 5% นะ แต่รายจ่ายที่เราใช้ออกไปในแต่ละเดือนเนี่ย มันโตเร็วกว่านั้นมากๆเลย แค่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเงินเดือนเราจะขึ้นสัก 5% แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปผ่อนนู่นผ่อนนี่เพิ่มเติมนะครับ กลุ่มนี้แรกๆอาจจะเงินเดือนสัก 30,000 แล้วพอมาปุ๊บสัก 50,000 ปุ๊บก็กลายใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากขึ้น คนกลุ่มนี้เกิดอะไรขึ้น เงินเดือนขึ้นจาก 30,000 เป็น 50,000 ใช่ไหมครับ จากที่ อยู่บ้านอยู่คอนโด 8,000 ก็เพิ่มเป็น 15,000 จากกินข้าวข้างทางก็เริ่มไปกินร้านอาหารร้านหรูแบบนี้มีฉลองกันแบบนี้เพิ่มมากขึ้น อย่างทันที มีงานเลี้ยงอะไรก็เลี้ยงกันตลอดเลย ประเด็นที่ผมอยากบอกคืออะไร ถ้าตอนที่เขา 30,000 เขาใช้เงินใช้ชีวิตประจำวันสัก 20,000 อันเนี้ยคือเขาใช้เงินอยู่ประมาณ 60% ถูกต้องไหม แต่พอมี 50,000 เนี้ยเขากลายเป็นใช้เงินเดือนละประมาณสัก 40,000 กว่า ใช้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมาสัก 2 เท่าแบบนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาใช้เงินไปประมาณ 80% เลยทีเดียว จาก 60% โตขึ้นมาเป็น 80% แบบเนี้ยคือการใช้ไลฟ์สไตล์ที่มันเติบโตเร็วเกินกว่าเงินที่เขาหาได้ทำให้เป็นจุดบอดที่ 1 หรือว่าจุดเป็นหลุมที่ 1 ที่ขุดให้คน Gen Y ตกอยู่ตรงนั้นเลย ทีนี้พอใช้ชีวิตก้าวกระโดดแบบนี้ ใช้ชีวิตแบบก้าวกระโดดนะ ไม่ใช่เงินเดือนก้าวกระโดดนะ ใช้ชีวิตก้าวกระโดดแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ แน่นอนว่าเงินที่จะเก็บใช้ลงทุนหรือเก็บใช้ในระยะยาวก็จะลดลงลดลงลดลงความมั่งคั่งโดยรวมแทนที่ตอนแรก 30,000 ใช้ 20,000 ใช่ไหม 30,000 ใช้ 20,000 ถูกต้อง 30,000 ใช้ 20,000 ใช้ประมาณ 60% เหลือ 40% ในการเก็บได้อาจจะได้เดือนละ 10,000 ก็จริง แต่พอขึ้นเป็น 80,000 ใช้ 60,000 ก็ เหมือนมันจะเหลือ 20,000 ใช่ไหมเหมือนจะเยอะขึ้น แต่จริงๆแล้วสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เขาใช้อะน้อยลง น้อยลงแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าภาษีสังคมของเขาเยอะเติบโตเร็วเกินไป แล้วเราจะแก้ยังไง คนที่รวยขึ้นมาเขาจะทำยังไง เขาอาจจะใช้เงินเท่าเดิม อย่างเช่น ปกติใช้เดือนละ 20,000 พอขึ้นมาสัก 80,000 เขาอาจจะใช้เพิ่มเป็นกลายเป็นว่าเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ 40,000 อะไรแบบนี้ 30,000 กว่าขึ้นเป็น 80,000 เพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่ากว่าๆแต่เขาใช้เงินเดือนเขาใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นแค่ 2 เท่า 8 กับ 4 กลายเป็นใช้เงินอยู่แค่ 50% ของรายได้ที่เพิ่มขึ้น แบบนี้ครับความมั่งคั่งโดยรวมในชีวิตของเขาก็จะเติบโตเพิ่มมากขึ้น แต่ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ วิธีคิดของคนรวยแบบนี้มันก็เกิดจุดบอดที่ 2 ที่คน Gen Y หรือคนทั่วๆไป คนทำงานทั่วๆไปเนี่ยเจอกัน คน Gen Y ที่เจอกันปัญหาคืออะไร คือเข้าใจผิดเรื่องการลงทุนและการสร้างหนี้ อะไรคือทรัพย์สินอะไรคือหนี้สิน คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันหมดเลย คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดโดยไม่เข้าใจว่าการสร้าง การลงทุนระยะยาวกับการสร้างหนี้ระยะสั้น อันไหนมันเป็นยังไง หรือเราต้องลงทุนระยะสั้นเพื่อให้รวยเร็ว และต้องสร้างหนี้ให้ยาวๆออกไป ถ้าเข้าใจเรื่องนี้ผิดมีโอกาสตกหลุมเป็นจุดบอดจุดที่ 2 อย่างแน่นอน ผมจะเผยข้อมูลบางอย่างให้ดูนะครับ ลองคิดตามดูนะครับ คนหลายๆ คนพร้อมที่จะกู้ซื้อคอนโดสัก 30 ปี ผ่อนเดือนละสักประมาณ 25,000 บาทแบบนี้ผ่อนได้ก็แล้วก็บอกว่าอ๋อก็จะได้มีที่อยู่เป็นของตัวเอง ผ่อนรถสัก 7 ปี เดือนละสักประมาณ 15,000อ๋อรถยนต์เป็นสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิต ผ่อนบัตรเครดิตค่าท่องเที่ยว 10 เดือนเดือนละประมาณสัก10,000แล้วก็ไปท่องเที่ยวยาวๆใช้ชีวิตต้องมีความสุขบ้างชีวิตเรามีชีวิตเดียวใช้ซะ รวมๆแล้วผ่อนเดือนหนึ่งเท่าไหร่กว่า 50,000 บาทถึงเงินเดือนเขาจะสูงขนาดไหนแค่ค่าผ่อนแค่นี้ก็กินกันไปเกือบหมดแล้ว เนี่ยเขาใช้ไลฟ์สไตล์เติบโตขึ้นแล้วใช้การกู้เงินระยะยาวแต่พอเราจะพูดถึงการลงทุนระยะยาวเพื่อให้ผลตอบแทนมา cover เรื่องพวกนี้ก็จะกลับได้ยินสิ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ย ลงทุนไปเดี๋ยวมันขาดทุนลงทุนยาวเดี๋ยวมันก็เสี่ยงเยอะขอเอาเก็บเป็นเงินสดดีกว่าไม่มีอะไรเงินสดอยู่กับตัวยังสบายใจแล้วก็ให้ตลาดดีๆก่อนค่อยลงทุนตอนนี้ตลาดมันแบบขึ้นมาเยอะมากแล้วโอ้อย่าเพิ่งลงทุนเลยกลัวเดี๋ยววิกฤตเศรษฐกิจจะมาลงทุนไม่ได้ก็มีนักเรียนผมคนหนึ่งที่มาถามครับว่าโค้ชครับอยากใช้ชีวิตแบบ PassiveIncome ทำยังไงดีครับผมก็เลยต้องถามย้อนกลับไปว่า แล้วเราเลือกลงทุนอะไรบ้าง อะไรที่เป็นการลงทุนอะไรที่ไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้นแน่นอนคุณซื้อเหรียญสมมุติเหรียญมีมตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างอย่างทรัมป์ก็ได้เหรียญมีมตัวนี้เพิ่มขึ้นมาโอ้เพิ่มขึ้นมา3เท่า4เท่า8เท่า10เท่าเพิ่มขึ้นมาเลยคำถามคือคุณกล้าถือทรัมป์เหรียญทรัมป์แบบนี้ไปตลอดกาลหรือเปล่าถ้าไม่กล้าคำถามคือคุณจะทำซ้ำการลงทุนนี้ให้ทำเงินให้คุณตลอดไปได้ยังไงคำถามนี้สำคัญนะฟังอีกครั้งคุณจะทำให้การลงทุนของคุณทำเงินซ้ำแบบนี้ไปได้ตลอดไปได้ยังไงนี่คือหลุมพรางข้อที่2คนส่วนใหญ่มองการเก็งกำไรระยะสั้นหรือทำกำไรกันเฉยๆแต่ไม่ได้มองการลงทุนเพื่อให้เงินเติบโตระยะยาวและทำมันซ้ำได้ซ้ำได้ซ้ำได้กลุ่มคนทำงานก็ไปโฟกัสว่าแล้วจะใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นหรูขึ้นสบายขึ้นได้ยังไงโดยไม่ได้มองการลงทุนเป็นระยะยาวให้ลองคิดตามดูนะครับคนส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าคนส่วนใหญ่นะ ผูกมัดตัวเองกับหนี้ระยะยาว แต่ทำการลงทุนแบบเก็งกำไรระยะสั้นเพื่อที่จะทำให้บอกว่าจะได้รวยเร็วๆมีเงินเยอะๆเสร็จแล้วการลงทุนระยะสั้นทำซ้ำไม่ได้ทำกำไรได้ครั้งเดียวหรือทำไม่ได้เลยเสี่ยงสูงอย่างเช่นเรื่องลงทุนแบบ ซื้อหวยอะไรแบบนี้นะครับมีใครรวยเพราะการลงทุนหวยต่อเนื่องกันบ้างนะครับดังนั้นท่านมาสรุปในแก้หลุมพรางข้อที่2คืออะไรลดการใช้หนี้ระยะยาวครับและเพิ่มการลงทุนระยะยาวค่อยๆทำการลงทุนให้ผลตอบแทนเนี่ยเอามาเติมไลฟ์สไตล์ของเราเอามาเติมการใช้ชีวิตของเรายกตัวอย่างเช่นนะครับปีปีหนึ่งคุณอาจจะได้ ค่าเฉลี่ยได้ผลตอบแทนจากการลงทุนสมมุติคอนโดสัก1ห้องแล้วมีเงินเหลือสักประมาณ 1,000 แบบนี้นะสมมุตินะให้คิดเลขตามผมนะทุกคนอย่าเพิ่งแตะ กลับมา <laughs> นะครับ ให้คุณคิดตามลงทุนคอนโด1ห้องมีเงินเหลือต่อเดือนสักประมาณ 1,000 ละกันเอา 1,000 บาทไปเพิ่มการใช้ชีวิตแบบนั้นโอเคหรือเอา 1,000 บาทนั้นไปเพิ่มลงทุนแห่งคอนโดที่2ที่3เก็บสะสมรวมกัน 5,000 6,000 แล้วไปผ่อนคอนโดแห่งที่2แห่งที่3แบบนี้ทำให้คุณจะมีเงินเพิ่มเติบโตมากขึ้นเป็นการลงทุนระยะยาวและทำซ้ำได้เน้นย้ำนะการลงทุนระยะยาวและทำซ้ำได้หลักการง่ายๆเลยครับคือลงทุนให้เงินเติบโตและเอาเงินที่เติบโตนั้นไปใช้ชีวิตหรือการลงทุนให้เงินเติบโตและเอาเงินที่เติบโตนั้นไปลงทุนซ้ำให้มันเติบโตขึ้นไปอีกแต่ คนหลายๆคนก็ยังติดปัญหาหลุมพรางข้อที่3ครับพอบอกข้อที่1มาบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องใช้ชีวิตไม่ต้องใช้ชีวิตเยอะแยะมากมายผมไม่ได้ห้ามคุณใช้ชีวิตนะแต่ผมบอกว่าคุณต้องพิจารณาดีๆ Lifestyle Inflation ชีวิตคุณจะต้องไม่เฟ้อเกินกว่าความสามารถในการหาผลตอบแทนจากการลงทุนได้ในข้อ2เก็ตภาพไหมแล้วพอผมพูดแบบนี้บอกว่าโอ้โหโค้ชครับกว่าจะได้เงินเพิ่ม Passive 1,000 บาทต่อเดือนมันนานมากเลยก็มีคนบอกว่าอย่าถ้าแบบนั้นนะเอาเงินไปใช้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอให้แบบให้เงินมันเยอะกว่านี้รอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยมาลงทุนดีกว่า และนั่นคือหลุมพรางข้อที่3หลุมพรางข้อที่3คืออะไรคือรอจนพร้อม แล้วก็ไม่เริ่มสักทีลองคิดดูนะครับว่าเราเคยพูดคำนี้กับตัวเองไหมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยลงทุนก็ได้เพราะลงไปมันก็ได้คืนมาแค่100 200 บาทหรือได้ลงทุนไปได้คืนมาปีละประมาณ500 บาทโอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้เป็นหมื่นเป็นแสนกว่าจะได้เป็น PassiveIncome กว่าจะได้ใช้ชีวิตแบบอย่างที่ตัวเองต้องการเอาเงินไปใช้ชีวิตนี้เลยดีกว่า สุข สบายตอนนี้ชีวิตเราชีวิตเดียวใช้ซะคำถามคือพูดแบบนี้มากี่ปีแล้ว และจะพูดแบบนี้ไปอีกกี่ปี หรือจะต้องพูดแบบนี้ไปจน80 ปีต่อจากนี้ จนคุณอาจจะอายุ100 ปีแล้วก็ยังพูดบอกว่าเอาเงินไปใช้ชีวิตก่อน และไม่เหลืออะไรไว้บางทีอาจจะไม่มีเงินเหลือจนถึงอีก80 ปีที่เหลือเลยก็ได้ นี่ผมสมมุติว่าคุณมีอายุถึง100 ปีเลยนะผมมีลูกศิษย์2คน คนที่1ครับเป็นแม่บ้านเลยเงินเดือนแบบไม่เท่าไหร่อ่ะเงินเดือนไม่เท่าไหร่ทำงานเขาเรียกว่าอะไรนะงานเสมียนงานบัญชีงานเอกสารงานอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยเงินเดือนไม่กี่หมื่นนะครับ 2-3 หมื่นแบบนั้นแล้วก็เริ่มลงทุนออมไปทุกๆเดือนออมไปทุกๆเดือน นี่คือคนที่1นะแม่บ้านคนที่2ครับคนที่2ครับเป็นวิศวกรมีเงินเดือนสูงมากเนี่ยแบบเฉียดแสนอะเงินเดือนเฉียดแสนอะทั้ง2คนคนหนึ่งแม่บ้านคน2วิศวกรคนที่1ครับนี่ทยอยลงทุนไปเรื่อยๆเดือนละ500เดือนละ 1,000 500 1,000เก็บไปเรื่อยๆทุกๆเดือนคนที่2วิศวกรเงินเดือนเฉียดแสนตลอดนะครับก็ทำงานทำงานทำงาน คนที่1ลงทุนก่อน ค่อยๆทยอยลงทุนคนที่2บอกว่ารอให้พร้อมเอ้ยเดี๋ยวเงินเป็นก้อนใหญ่ค่อยไปลงเดี๋ยวมันก็ได้จะได้เยอะๆสองคนนี้ต่างกันไง วินัยในการลงทุนต่างกันโดยสิ้นเชิง การรอให้พร้อมต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณแม่บ้านครับ ได้ผลตอบแทนผ่านมาประมาณ 4-5 ปี ไอ้จากเงินหมื่นจากเงินเดือนละ1,000 2,000 1,500 500 1,000แบบเนี้ย พอร์ตเขาโตขึ้นไปจะเป็นล้านแหละ หลายแสนและจะเป็นล้านแล้วถอนออกมาใช้ได้แล้วปล่อยให้พอร์ตวิ่งต่อไปได้ แล้วพอร์ตการลงทุนเขาก็ค่อยๆเลี้ยงตัวเองได้เรื่อยๆ อีกคนวิศวกรครับ พอร์ตไม่ได้ขยับไปไหนเพิ่งเริ่มต้นลงทุนไปประมาณเกือบปี พอร์ตขยับอยู่ประมาณ 5-10% สองคนนี้ต่างกันคือ รอให้พร้อม คุณแม่บ้านไม่ได้รอให้พร้อม แต่คุณวิศวกรรอให้พร้อม การลงทุนไม่ได้ขึ้นอยู่จำนวนเงิน แต่การลงทุนขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอและคุณเริ่มลงมือทำเมื่อไหร่ ถ้าคุณเริ่มลงมือทำตอนนี้ครับ มีโอกาสที่คุณจะเติบโตได้มากกว่า ทักษะการลงทุนคุณจะเยอะมากกว่า มีโอกาสที่จะทำให้คุณได้เห็นจังหวะดีๆ ในการลงทุนในตลาดนั้นๆ มากยิ่งขึ้น เหตุผลที่คุณแม่บ้านประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะเขามีเงินเยอะกว่า ไม่ใช่เงินต้นเยอะกว่า ไม่ใช่รวยกว่า ไม่ใช่ฉลาดกว่า ไม่ใช่อะไรเลย แต่เพราะเขาเริ่มตั้งแต่ยังมีน้อย คนที่เริ่มลงทุนตั้งแต่ยังมีเงินน้อยๆ ถ้าคุณไม่สามารถจัดการเงินร้อยได้จากเงินล้านคุณก็ไม่สามารถจัดการเงินได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นการลงทุนมันเริ่มที่วินัยครับ มันต้องเป็นเหมือนมัดกล้ามเนื้อครับ ไม่ใช่มาปุ๊บคุณจะเก่งและตรัสรู้ว่าสามารถลงทุนให้ร่ำรวยได้เลย จุดบอดที่ทำให้คนไม่รวยเนี่ยมีอยู่ 3 อย่าง ข้อ 1 lifestyle inflation ครับ คือใช้ชีวิตเหมือนคนรวยทั้งที่ตัวเองเนี่ยรายได้ไม่ได้มาจากการลงทุน เปลี่ยนใหม่ครับเป็นไปใช้เงินเพื่อการลงทุนและเอาเงินลงทุนเนี่ยไปใช้ชีวิต รายได้เพิ่มครับแต่รายจ่ายพุ่งเร็วมากกว่าทำให้ติดกับดักความฟุ่มเฟือยแล้วก็สุดท้ายเงินก็เหลือน้อยลง ข้อ 2 ครับการเข้าใจผิดเรื่องการลงทุนและก็การสร้างหนี้ครับ กล้าที่จะก่อหนี้ระยะยาว แต่กลัวที่จะลงทุนระยะ กลัวที่จะลงทุนในระยะยาว แล้วก็ผูกมัดตัวเองกับหนี้ระยะยาว แล้วก็พลาดโอกาสสร้างความมั่งคั่งหรือจากการลงทุนพวกนี้นะครับ และข้อ 3 ครับ รอจนพร้อมและไม่เริ่มสักที รอจนกว่าเงินจะขึ้น รอจนกว่าโอกาสจะมารอโอกาสที่คนนู้นมาบอก รอจะต้องเรียนก่อน รอจะต้องทำอะไรก่อนสุดท้าย เริ่มช้าก็พลาดโอกาสสำคัญสำคัญ ทีนี้เราจะแก้ยังไงบ้างทั้ง 3 ข้อนะครับ ข้อ 1 lifestyle inflation สิ่งที่ต้องทำคือ ถ้าคุณจะใช้ชีวิตให้เติบโต คุณต้องเอาเงินไปลงทุน และเอาผลตอบแทนจากการลงทุนมาใช้ชีวิตครับ แบบนั้นไลฟ์สไตล์ของคุณจะไม่ inflation อย่างแน่นอน และข้อ 2 ครับ เรื่องการสร้างการลงทุน คุณจะต้องเริ่มลงทุนทันที เริ่มการสร้างการลงทุนที่ผลตอบแทนสม่ำเสมอและต่อเนื่องทำซ้ำได้ และข้อ 3 ครับ ไม่ต้องรอให้พร้อมครับ วันนี้คุณมีเท่าไหร่ เริ่มลงทุนตั้งแต่ตอนนี้ และเริ่ม action ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะการลงทุนคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรัก ถ้าคุณทำทั้ง 3 อย่างนี้แล้วชีวิตของคุณในระยะเวลา 1-3 ปี จะมีโอกาสที่เติบโตก้าวกระโดดอย่างแน่นอน อย่างที่ผมเคยเป็น และผมเชื่อว่าทุกๆคนคู่ควรกับความสำเร็จจากการลงทุน เพราะการลงทุนคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรักครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชลัคนะครับ สมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตกับหัวข้อ 3 จุดบอดที่ทำให้คนไม่รวยสักที ฝากไว้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเรามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่งคั่ง การเทรดการลงทุน และทำให้คุณมีเวลาอยู่กับคนที่คุณรักมากขึ้น กับผมโค้ชลัคสมฤกษ์ชัยศิริมรกตขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ